ผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินนะคะว่าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนในช่วงไม่กี่วันนี้ของฝรั่งเศสนั้นถือว่าเป็นแนวทางที่กลุ่มติดอาวุธนิยมใช้ในช่วงหลังค่ะเพราะว่าการเลือกที่จะก่อเหตุแบบเจาะจงกับคนทั่วไปแทนที่จะมุ่งเป้าไปที่สถานที่สำคัญสำคัญเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายกว่าแล้วก็ยังส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่าด้วยนะคะไปติดตามจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ
เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันในฝรั่งเศสในช่วงไม่กี่
Said Kouachi and Sherif Kouachi and Hamid Mourad
วันมานี้ ทำให้หลายคนนึกย้อนไปถึงการก่อการร้ายในนคร
after the trio allegedly attacked in an apparent terrorist attack.
มุมไบของอินเดีย ที่เกิดขึ้นยาวนานติดต่อกันเป็นเวลาถึงสี่วัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มก่อการร้ายลักคาอีทาอิบาซึ่งมีฐานที่มั่นในปากีสถานนำเรือพร้อมนักรบติดอาวุธสิบคนเทียบท่าที่นครมุมไบก่อนที่จะก่อเหตุร้ายกว่า สิบ จุดทั่วทั้งเมืองไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมโรงภาพยนตร์โรงพยาบาลและสถานีขนส่งจนทำให้มีผู้บริสุทธิ์ซึ่งมีทั้งชาวบ้านและชาวต่างชาติกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนเสียชีวิต แม้เหตุในอินเดียครั้งนั้นจะมีระดับความรุนแรงมากกว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนในฝรั่งเศสมากหลายเท่าตัวแต่เหตุการณ์จากทั้งสองซีกโลกก็มีความคล้ายคลึงกันในหลายประเด็น ประการแรกคือวิธีการในการก่อเหตุที่คนร้ายจะใช้ลักษณะของการก่อเหตุย่อยๆกระจายไปทั่วทั้งเมืองเพื่อสร้างความวุ่นวายและความเสียหายให้มากที่สุดแทนที่จะพุ่งเป้าไปยังสถานที่สำคัญจุดใหญ่ๆเช่นสถานที่ราชการเพียงจุดเดียว คลิฟวิลเลียมศาสตราจารย์ประจำศูนย์กฎหมายและความมั่นคงทางการทหารมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียวิเคราะห์ว่าวิธีการกระจายก่อเหตุในลักษณะที่เกิดขึ้นกับทั้งเหตุในนครมุมไบและเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดในฝรั่งเศสนี้กำลังได้รับความนิยมในการวางแผนเพื่อก่อการร้าย เพราะการโจมตีสถานที่สำคัญเช่นหน่วยงานราชการต่างๆในปัจจุบันทำได้ยากและมีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวมากกว่าเมื่อก่อน เนื่องจากผู้ก่อเหตุต้องเผชิญกับมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด และอาจไม่ส่งผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่มากนัก
All right, that's a report just moments ago from inside the hostage situation taking place in there
ในขณะที่ ลักษณะของเมืองก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้ก่อการ ร้ายจะนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการ ตัดสินใจเลือกที่จะก่อ
by a that
เหตุรุนแรง
carried out a series of coordinated.
ด้วย จากข้อมูลของกรมตำรวจประจำมหานครนิวยอร์กของสหรัฐที่สรุปบทเรียนจากเหตุโจมตีที่นครมุมไบของอินเดียสามารถสรุปได้ว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้นครมุมไบเป็นเมืองเป้าหมายของการก่อการร้ายโดยเฉพาะการที่นครมุมไบเป็นเมืองเศรษฐกิจและเป็นที่อยู่ของผู้คนหลากวัฒนธรรม เช่นเดียวกับที่กรุงปารีสที่มีลักษณะแบบนี้ด้วย ซึ่งหากวิเคราะห์ตามข้อมูลเหล่านี้ก็จะพบว่าไม่ใช่มีเพียงแค่นครมุมไบของอินเดียหรือกรุงปารีสของฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ยังมีมหานครอีกหลายแห่งที่เข้าข่ายมีความเสี่ยงตกเป็นเป้าก่อการร้ายได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นต่อจากนี้ไปพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดเหตุก่อการร้ายอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาติใดชาติหนึ่งอีกต่อไป แต่อาจหมายถึงเมืองใหญ่ๆที่เป็นศูนย์กลางในด้านต่างๆซึ่งกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งโลก จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
Gives locals and visitors.